อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ เจอกับครูแม่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูแม่ก็จะมาให้เด็กๆ ขับร้องอนาชีดกับครูแม่ เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เราจะร้องกันในห้องหลังจากที่เราเปิดเทอมมาแล้วก็ได้มาอยู่ด้วยกันนะคะที่โรงเรียน เพลงนี้นะคะเป็นเพลงต้นไม้ อาจจะร้องผิดบ้างหรือว่าเสียงไม่ค่อยเพราะนะคะ แต่ว่าเด็กๆ ร้องตามกันได้นะคะ หลังจากที่ครูแม่ร้องให้เด็กๆ ฟังแล้ว พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว นั้นก็ฟังกันได้เลยค่ะ ต้นไม้กว่าจะโต นานอักโขต้องใช้เวลา เท่าอายุปู่ย่าตา ใช้เวลามานานหลายปี ตัดไม้ทำลายป่า ใช้เวลาไม่กี่นาที ต้นไม้หมดพงพี อีก 10 ปีถึงมันจะโต ต้นไม้บนสรวงสวรรค์ มากล่าวกันซุบฮานัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร มาลาอิกะห์ปลูกให้ทันที พวกเราล้วนยินดี ต้นไม้มีบนแดนสวรรค์ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับเพลงต้นไม้ เดี๋ยวรอให้เราเปิดเทอมมาก่อนนะคะ เราก็จะได้มาร้องพร้อมๆ กัน แต่เด็กๆ รู้ไหมต้นไม้อะนะ เป็นสิ่งที่มีชีวิต มันจะต้องกิน แล้วมันก็เติบโตได้ด้วย เหมือนกับคนเลย สิ่งมีชีวิตก็คือคน สัตว์ แล้วก็ต้นไม้เนี่ยแหละ แต่ถ้าไม่มีชีวิตล่ะ เป็นอะไร เด็กๆ รู้กันไหมคะ ถ้าเด็กๆ รู้ อย่าลืมตอบคำถามมานะคะ คนละหนึ่งอย่าง ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ให้เด็กๆ ลองตอบคำถามกันเข้ามาซิว่าเด็กๆ จะตอบอะไรเอ่ย เป็นสิ่งมีชีวิตและเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต ลองหันไปถามมะดูด้วยนะคะ และเดี๋ยวตอบมาให้ครูแม่กับครูไกด์ฟัง แล้วเดี๋ยวเราจะมีดวงดาวสะสมเป็นคะแนนให้นะคะ ครูแม่ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์